ข่าวด่วนครับทุกคน เปิด 4 อันดับหมอลำวงดังที่มีคิวงานเยอะที่สุดในฤดูกาลหน้าครับ ล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาจากอีสานไกด์ .com ครับทุกคน ตอนนี้นะครับเขาเปิดโพลออกมาแล้วครับว่าหมอลำวงไหนที่มีคิวงานเยอะที่สุดในฤดูกาลหน้าครับทุกคนมาเลยครับ อันดับแรกนะครับ อันดับหนึ่งนะทุกคนนั่นก็คือหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ 242 คิวงานครับทุกคนสุดยอดมากๆ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง fever และได้นักร้องชื่อดังอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาร่วมอยู่ในชายคาครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้คิวงานปีหน้า แทบจะไม่ว่างกันเลยครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือ มาแรงสุดๆ เป็นอันดับหนึ่งสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปรบมือด้วยนะครับ อันดับที่ 2 ครับทุกคนอันนี้ก็คือมาแรงพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับ 2 เลย นั่นก็คือหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะครับ โอ้โห ปรบมือครับทุกคน เยี่ยมมากๆสำหรับประถมบันเทิงศิลป์นะครับ อยู่ที่ 232 คิวงานครับ ปังมากๆ และตอนนี้นะครับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์เนี่ยกำลังจะได้นางเอกใหม่ครับทุกคนตอนนี้คือได้มาแล้วเนาะได้มาแล้วแล้วตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆสำหรับน้องหญิงทานตะวันครับ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกดาวรุ่งในฤดูกาลหน้าที่น่าจับตามองมากๆสำหรับน้องหญิงทานตะวันครับ ซึ่งคุณพ่อดาบสอนนะครับตอนนี้กำลังโปรโมทหนักมากสำหรับน้องหญิงทานตะวันครับทุกคนสวยเสียงดีครับ และตอนนี้กำลังกระแสแรงในโลกโซเชียลด้วยสำหรับน้องหญิงทานตะวันนะครับ มาต่อกันเลยครับทุกคนกับอันดับ 3 นะครับนั่นก็คือหมอลำใจเกินร้อยครับ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 232 คิวงานต้องบอกว่าเท่ากันเนาะกับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับตอนนี้นะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครแซงใครแล้ว ซึ่งเราอ้างอิงล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าหมอลำใจเกินร้อยนะครับคุณแอนอรดีเนี่ยก็ถือได้ว่าถ้ามีคุณแอนอรดีมาร่วมด้วยนะครับก็จะอีกราคาหนึ่งใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมสำหรับหมอลำใจเกินร้อย หรือนะครับหรือมีคุณแอนอรดีมา จะบอกว่าตั้งแต่2คนนี้เขาแต่งงานกันเป็นสามีภรรยาทำให้หมอลำใจเกินร้อยเนี่ยโอ้โหทุกคนกระแสแรงมากและแฟนคลับก็คือเพิ่มพูนขึ้นมาเยอะมากๆ แล้วก็ตอนนี้ถือว่าโด่งดังสุดๆนะครับมาพร้อมกับ 232 คิวงานครับสำหรับคุณแอนแล้วก็คุณบอยนะครับทุกคนปรบมือนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหัวหน้าวงเขาก็ได้รับรางวัลนาคราชใช่ไหมครับทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือโอ้โหมาแรงสุดๆ อันดับที่ 4 ครับทุกคนตอนนี้ก็คือมาเป็นอันดับ4นั่นก็คือหมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับ 230 คิวงาน ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ ซึ่งนะครับทางด้านระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเรียกได้ว่ามีแม่เหล็กหลายคนกันเลยทีเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องเต้าหยองยุคนเดชครับแดนเซอร์ร้อยล้านแล้วก็พระเอกท็อปนรากร พระเอกแถวหน้าของวงการหมอลำครับทุกคนแล้วก็ยังมีนะครับนางเอกแม่เหล็กของวงนั่นก็คือน้องแต้วสุกัญญานั่นเองครับทุกคนและล่าสุดก็ได้พระเอกโบ้ไปเสริมทัพนั่นเองสำหรับหมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับเรียกได้ว่าปังมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับ 4 เนาะสำหรับระเบียบวาทศิลป์นะครับ230 คิวงานครับทุกคน และมาต่อกันที่โพลของน้องใหม่มาแรงครับ จะเป็นวงไหนนะครับทุกคนน้องใหม่มาแรงในปีนี้ก็คือ หมอลำอีสานนครศิลป์ครับทุกคน ซึ่งหมอลำอีสานนครศิลป์ตอนนี้นะครับมีคิวงานอยู่ที่ 150 คิวงานครับทุกคนเรียกได้ว่าอีสานนครศิลป์เป็นหมอลำมิติใหม่เนาะทุกคนที่ดึงเอาวัยรุ่นเจนใหม่ๆครับทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็โอ้โหมาสร้างมิติใหม่ ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วนะครับเราจะได้เห็นว่ามีแดนเซอร์เนี่ยโอ้โหขึ้นเวมาเต้นด้านหน้าเวทีครับทุกคนเนาะใส่ชุดบอลมาเต้นเรียกได้ว่าเป็นหมอลำมิติใหม่ครับทุกคนของวงการหมอลำแล้วกันเนาะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือกระแสกำลังไต่ขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับอีสานนครศิลป์นะครับสำหรับวงต่อไปครับทุกคนที่ถือว่าเป็นน้องใหม่มาแรงระดับต้นๆเลยนั่นก็คือหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โห ปังมากๆ แล้วก็พุ่งมาแรงมากๆสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะซึ่งหัวหน้าบูจักรพันธ์นะครับเป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็นวงที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงต่างๆ จัดเต็มมากๆครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าซานเล้าบันเทิงศิลป์เนี่ยถูกพูดถึงมากๆ ในฤดูกาลที่แล้วและในฤดูกาลนี้ครับทุกคนซึ่ง หัวหน้าวงเนี่ยก็ตบเท้าเข้ารับรางวัลเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะ ขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆจากอีสานไกด์หรือสถานีหมอลำนั่นเองครับทุกคนเนาะที่ให้ข้อมูลนี้กับอุ้มอิมข่าวกระแสมาครับทุกคน เรียกได้ว่าตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือมาเป็นอันดับที่ 1 เลยสำหรับเรื่องของคิวงานที่เยอะที่สุดนะครับ อันดับ 2 แล้วก็อันดับ2เนาะถือว่ามี 2 ตำแหน่งนะครับนั่นก็คือประถมบันเทิงศิลป์แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยครับทุกคน อันดับ 3 นั่นก็คือระเบียบวาทศิลป์นะครับ230 คิวงานครับต้องบอกงี้นะครับทุกคนว่าแต่ละหมอลำเนาะเขาก็จะมีเอกลักษณ์แต่ละ คณะกันไปครับอย่างสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยก็โหเต้นสนุกรำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหถ้าเอ่ยคำว่าสาวน้อยเนี่ยเข้าไปก็คือไม่เมาก็เต้นได้ อย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเคยเข้าไปชมแล้ว ก็เรียกได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหยืนหนึ่งเลยในเรื่องของการเต้ย ในเรื่องของเครื่องเสียง ในเรื่องของแสงสีเสียงต่างๆ เหมือนฉันแบบอยู่ในผับอะนะครับทุกคนแล้วยิ่งได้ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาเป็นแม่เหล็กนะครับในการดึงดูดคนเข้าไปดูแล้วเนี่ยโอ้โหบอสโจคืออย่างนี้เลยนะครับก็มาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับคิวงานนะครับทุกคน สำหรับปฐมบันเทิงศิลป์เนาะเรียกได้ว่าก็มีน้องบิวจิตรชริยานะครับเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็เป็นคนชูวงเนาะทุกคนเรียกได้ว่าน้องบิวจิตรชริยาเนี่ยเป็นสาวลูกคอ8ชั้นนะทุกคนเวลาออกมาเนี่ยแฟนคลับก็คือไปห้อมล้อมเข้าไปถ่ายรูป เยอะแยะมากมายนะครับถือได้เป็นแม่เหล็กของวงการของวงประถมบันเทิงศิลป์ไปเลยสำหรับน้องบิวจิตรชริยาครับทุกคนเนาะปังมากๆ แล้วก็ ในฤดูกาลนี้คือมาอันดับ 2 ก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเลยสำหรับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ อันดับ 2 อีกท่านหนึ่งนั่นก็คือ 232 คิวงานนั่นคือคุณแอนอรดีครับ ต้องบอกว่าหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยเข้าไปดูโชว์ เข้าไปดูคุณแอนอรดี คุณบอยก็ถือว่าคุ้มแล้วครับทุกคนแล้วก็เครื่องเสียงของเขาจัดเต็มมากๆ ในเรื่องของลำเรื่องต่อกรในเรื่องของโชว์ต่างๆ หมอลำใจเกินร้อยคือเอาอยู่นะครับ เวทีก็สวยสำหรับใจเกินร้อยเนาะเต้ยก็สนุกนะครับเรียกได้ว่าครบเช่นเดียวกันนะครับ เป็นทางเลือกให้กับเจ้าภาพได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับหมอลำใจเกินร้อยเนาะสำหรับระเบียบนะครับ รอบนี้ถือว่าตกอันดับมาอันดับที่3เนาะก็แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่แล้วก็ใกล้เคียงมากๆกับอันดับ2นะครับนั่นคือ 230 คิวงาน ซึ่งระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยเขาก็โอ้โหเรียกได้ว่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงโชว์ต่างๆ ครับทุกคนก็ถือได้ว่าปังที่สุดอยู่แล้วสำหรับระเบียบวัฒนศิลป์ในเรื่องของการโชว์ในเรื่องของ movement ต่างๆ บนเวทีของแดนเซอร์ของเหล่าบรรดานักร้องต่างๆเรียกได้ว่าโชว์เขาก็คือปังอยู่แล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะอันนี้คือเปรียบเทียบในเรื่องของคิวงานเฉยๆนะครับเนาะสำหรับดาวรุ่งเนาะที่พี่พูดไปก็คืออีสานนครศิลป์กับซานเราเรียกได้ว่าพุ่งแรงมากๆนะครับ150 คิวงาน 160 คิวงานเนี่ยถือว่าไม่ใช่ธรรมดากันเลยนะครับปังสุดๆนะก็โอ้โหในฤดูกาลนี้ก็ถือว่า เหล่าบรรดาแม่เหล็กเนาะของหมอลำเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่ามีทุกวงกันเลยทีเดียวอย่างสาวน้อยก็มีอุ๋งอิง ประถมก็มีบิวจิตน้องหญิง ใจเกินร้อยนะครับก็มีคุณแอนอรดี คุณบอยนะครับแล้วก็ระเบียบก็มีน้องเต้าหยองน้องท็อปน้องแต้วสุกัญญาครับทุกคนก็ถือว่าปังมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับหมอลำทุกคณะด้วยที่กำลังสรรสร้างผลงานขึ้นมาใหม่นะครับก็ขอให้คิวงานเนี่ยเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับนะก่อนจะไปคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากอีกแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับฝากทุกคนสนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับวันนี้นะครับเป็นโพลที่ได้มาตรฐานที่สุดนะครับจากสถานีหมอลำนะครับไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ